วิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเชลซีปะทะแรนส์ณสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เวลา 3 นาฬิกา เชลซีต่อ 1.5 -10 แฟรงค์ แลมพาร์ดนายใหญ่สิงห์บลูเกมนี้มีลงสนามไม่ได้ 2 รายคือคริสเตียนพูลิซิชกับบิลลี่กิลมัวร์ แต่ส่วนที่จะลงมีเอดูอาร์เมนดี้ยังยึดมือหนึ่ง กองกลางมีจอร์จิโยบัญชาเกมและแนวรุกเลือกฮาคิมซีเยก คัลลัมฮัสสันโอดอย เมสันเมาส์ส่วนหน้าเป้าติโมแวร์เนอร์ลงล่าตะข่าย ส่วนแรนชูเลียงสเตฟานกุซือของทีมเยือนเองมีเลี่ยงไปก็คือลานิเอเล่ดูกานีเอ็มบายเนียงเวทอัลมาอูอาซาและเอดูอาโดกามาวิงกาซึ่งก็สำคัญอยู่กับบางตำแหน่งและมีการปรับกันไป นายทวารอัลเฟรดโกมิดลงเฝ้าเสาและแดนหน้าจัดเชเรมี่โดกูแซกอูกิราซีมาร์กแตงเทซิเย่ผนึกกำลังกันทั้งหมดเครื่องติดแล้วสำหรับเชลซีกับ2เกมหลังสุดชนะคาสโนด้า4ลูกและนัดล่าสุดชนะเบิร์นสลีย์อีก3ลูก ลูกทีมเองกำลังมั่นใจแบบนี้ไม่มีกลัวใครซึ่งในแชมเปี้ยนส์ลีกเองก็โกยไปแล้ว4แต้มกับเกมในบ้านวันนี้ต้องชนะสถานเดียวกับทีมเยือนแรนผลงานรวมๆยังไม่เท่าไหร่5นัดหลังสุดทุกรายการชนะแค่เกมเดียวดูแล้วงานเหนียวแน่นอนเพราะกับประสบการณ์ระดับนี้ยังมีไม่มากด้วยราคาบอลเองอยู่ลูกครึ่งยังไงแล้วก็ต่อไปก่อนได้เลยแนวรุกสิงห์บูกำลังลงตัวทีมเยือนดูแล้วไม่น่าจะต้านทานไหวผลที่คาดเชลซีจะชนะ 3-0 ปีเตอร์เช็คตำนานผู้รักษาประตูเชลซียืนยันตัวเองฟิต 100% เต็มและพร้อมช่วยทีมหากจำเป็นจะต้องลงเฝ้าเสา เชลซีทำเซอร์ไพรส์เมื่อใส่ชื่อนายทวารวัย 38 ที่ปัจจุบันทำงานเป็นที่ปรึกษาฝ่ายเทคนิคให้กับสโมสรติดทีมสำหรับลงเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ทั้งที่ประกาศแขวนสตั๊ดไปแล้วเมื่อปี 2019 แลมพาร์ดใส่ชื่อของเช็คไว้ในทีมเนื่องจากตอนนั้นสถานการณ์ผู้รักษาประตูของทีมยังไม่ดีหลังเกปาอาริซาบาราก้าและวิลลี่กบาเยโลฟอร์มยังไม่น่าไว้วางใจ ขณะที่เอดูอาร์เมนดี้เพิ่งย้ายมาใหม่แม้ทำผลงานได้ดีก็ตาม ปีเตอร์เช็คเปิดเผยสภาพร่างกายของตัวเองตอนนี้ว่าผมพร้อม 100% ที่จะช่วยทีมถ้าจำเป็นผมฟิตและได้ซ้อมมา2เดือนแล้วผมคิดว่าคุณภาพของผมก็ยังเหมือนเดิม ผมได้พักมา1ปีโดยไม่ได้เล่นฟุตบอลเลยมันคือการชาร์จพลังได้อย่างดีร่างกายของผมได้ฟื้นตัวหลังเล่นอาชีพมา20ปีถ้าสถานการณ์มันทำให้ผมต้องลงสนามอีกครั้งผมเองก็พร้อม สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีนักเตะหลายคนทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในศึกพรีเมียร์ลีกเราคัดมาเน้นๆดังนี้ ผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิลจากเลสเตอร์ซิตี้มีจังหวะออกแรงเซฟลูกสำคัญไปถึง4ครั้งแม้จะเสียไป1ลูกในเกมนี้แต่เจ้าตัวก็ยังทำหน้าที่ได้ดีแบบไร้ข้อผิดพลาดจนมีส่วนช่วยให้ทีมสามารถบุกไปคว้าชัยพร้อมขยับรั้งรองจ่าฝูงได้สำเร็จ กองหลัง เอ็กเตอร์เบรินจากอาร์เซนอล ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในการขึ้นเกมรุกให้ทีมด้านขวา เกมรับก็ทำหน้าที่ได้ดี ไล่ตามสกัดได้ดีเยี่ยมหลายครั้ง ก่อนจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนร่วมทีม และยังเป็นคนเรียกจุดโทษให้ทีมได้ด้วย ก่อนพาทีมบุกชนะปีศาจแดงสำเร็จ ไคลวอลเกอร์ แมนซิตี้ กลายเป็นนักเตะที่เล่นได้อย่างโดดเด่นในเกมนี้ สามารถยิงประตูให้ทีม คว้า 3 แต้มได้สำเร็จ แม้เกมรับจะมีหลุดบ้าง แต่เกมรุกทำได้อย่างยอดเยี่ยม เติมขึ้นมากดดันคู่แข่งได้ตลอด จนสามารถสร้างสรรค์เกมรุกให้ทีมแทบจะตลอดทั้งเกม นาธาเนียล ฟิลิปจากลิเวอร์พูล การประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกถือว่าทำได้ดี ทั้งการเอาชนะในลูกกลางอากาศหลายครั้ง แถมยังช่วยตามประกบจนแนวรุกทีมเยือนหาจังหวะยิงได้ยาก แถมยังเคลียร์บอลได้เยอะสุดในสนาม ก่อนช่วยทีมเก็บชัยชนะได้ กองกลาง ฮาคิมซีเยกจากเชลซี ได้โอกาสลงเล่นเป็นหนึ่งในแผงกองกลางของทีมวันนี้ ก่อนจะสามารถช่วยสร้างสรรค์เกมรุกได้ดี แถมยังจ่ายบอลทำทางให้เพื่อนได้ดีในหลายๆจังหวะ และวันนี้ยังยิงประตูปลดล็อกให้ทีมออกนำก่อนจ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูได้ด้วย ยูริติลมองจากเลสเตอร์ซิตี้ ทำหน้าที่ในแดนกลางให้ทีมได้อย่างยอดเยี่ยม หลังสามารถช่วยสกัดได้ดีในหลายๆจังหวะ ก่อนสามารถสร้างสรรค์เกมรุกให้ทีมได้ดี แถมวันนี้เจ้าตัวยังกลายเป็นแข้งที่โดดเด่นที่สุด หลังซัดไป 2 ลูก จนช่วยทีมคว้า 3 แต้มได้สำเร็จ เจมส์วอร์ดพราวจากเซาท์แฮมป์ตัน ทำหน้าที่แดนกลางได้ดีเปิดบอลให้เพื่อนทำประตูออกนำก่อนมายิงฟรีคิกแบบเฉียบขาด 2 ครั้ง ช่วยทีมนำห่าง 3-0 ก่อนท้ายที่สุดจะช่วยทีมบุกไปเอาชนะด้วยสกอร์ 4-3 ดานิเอล โปเดนจากวูฟแฮมป์ตัน ใช้ความเร็วสร้างสรรค์เกมรุกให้ทีมได้อย่างดี จนเป็นที่มาของประตูแรกให้ทีม แม้จะไม่ได้จ่ายบอลให้เพื่อนตรงๆ ก่อนที่เจ้าตัวจะมายิงประตูในเกมนี้ด้วย ช่วยทีมนำห่าง 2-0 ก่อนเก็บชัยด้วยสกอร์ดังกล่าว กองหน้า อเล็กซานดรา มิโตรวิชจากฟูแล่ม มีจังหวะได้ครอบครองบอลดีๆหลายครั้ง แถมยังได้โอกาสพักบอลได้ดีในแนวรุก มีจังหวะจบสกอร์สวยๆหลายครั้ง แต่โชคร้ายที่ไม่มีประตูให้ทีมในเกมนี้ แต่เจ้าตัวสามารถจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูได้ถึง 2 ครั้ง แกเรตเบลจากสเปอร์ กลายเป็นฮีโร่ของทีมหลังลงมาเป็นตัวสำรอง และใช้โอกาสเพียงไม่กี่ครั้ง เพียงเป็นการโหม่งประตูชัยช่วยทีมคว้า 3 แต้มได้สำเร็จ แถมยังมีจังหวะเลี้ยงหลบกองหลังทีมเยือนสวยๆให้เห็น ฟอร์มเก่งแบบเดิมๆเริ่มกลับมา คัลลัมวิลสันจากนิวคาสเซิล ทำคนเดียว 2 ประตูในเกม แม้จะไม่มีอะไรโดดเด่นเพราะมาจาก 1 จุดโทษ และการเข้าทำแบบง่ายๆอีก 1 ลูก แต่การที่เจ้าตัวสามารถเก็บบอลในแดนหน้า ก่อนช่วยสร้างสรรค์เกมรุกให้ทีมได้หลายๆจังหวะ จนมีส่วนพาทีมเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ